Okay, let's go.
ตอนนี้ก็คือรวมกันร่วมกันสมทบทุนอะไรเงี้ยเพื่อบริจาคให้กับทางมูลนิธิหรืออะไรต่างๆแล้วก็ตอนนี้ทางช่องวัน31นะครับก็มีแบบตั้งกองทุนในการร่วมสมทบทุนด้วยอะไรเงี้ยครับ
ก็เห็นที่การบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ป่ะเราจะแบบมีแบบเป็นคอนเสิร์ตเป็นอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือเรา
ใช่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับ ใช่ ใช่ครับ
จะไปร่วมด้วย
คือพรุ่งนี้ยังติดแสดงละครรอบสุดท้ายอยู่ครับก็เลยไม่ได้ไปร่วมด้วยก็เลยอาจจะเป็นการแบบว่าร่วมสมทบทุนร่วมเงินอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวไม่ได้ไป
เราอยากให้กำลังใจยังไงบ้างว่าสถานการณ์มันตอนนี้คือแบบมันเป็นสีแดงอะเนาะแล้วก็หลายๆคนก็โดนดราม่าไปเยอะเลยทั้งกู้ภัยทั้งอะไรเอง
อืม ใช่ส่วนตัวอยากให้กำลังใจอันดับแรกเลยคือผู้ประสบภัยทุกๆคนเลยรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยสถานการณ์เนาะเราเข้าใจเลยว่าณตรงหน้ามันเกิดอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายทั้งการสูญเสียของเรื่องของ บ้านเรือนหรือแม้กระทั่งถึงชีวิตก็เยอะมากๆในรอบนี้ถือว่าเป็นรอบที่หนักมากๆอยากจะส่งกำลังใจกับผู้ประสบภัยทุกคนแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานทุกๆคนจริงๆก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะตอนนี้ก็น้ำลดลงมาแล้วก็แบบอย่างน้อยก็โล่งไปหนึ่งเปลาะเนาะแล้วก็ที่เหลือหลังจากนี้ต้องมาจัดการกันต่ออีกแล้วก็นอกจากทางหาดใหญ่แล้วมันก็ยังมีอีกหลายจังหวัดยังมีอื่นๆที่ยังคงน้ำท่วมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังส่งกำลังใจแล้วก็ เชื่อว่าณตอนนี้คงเหตุการณ์ในครั้งนี้มันคงทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างว่าเราควรจะตั้งมือตั้งรับยังไงในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับในเรื่องของสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าประเทศเราเนาะมันเกิดน้ำท่วมขึ้นทุกปีอยู่ที่มันไปจังหวัดไหนเท่านั้นเอง ก็คิดว่าในอนาคตเราคงจะตั้งรับกันให้มากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ณตอนนี้ในสิ่งที่เราทำได้เราอาจจะไม่ได้เป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือเป็นคนที่ไปอยู่หน้างานก็สิ่งที่ทำได้ก็คือทั้งส่งกำลังใจแล้วก็ร่วมสมทบทุนนั่นแหละครับ
ก็คือฝากเขาเรียกว่าฝากผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
ฝาก ใช่
ให้เขาเตรียมการแล้วในอนาคต
ใช่ครับ ใช่ครับก็อยากให้มีมาตรการในการรับมือเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นครับ
มาอัปเดตเราที่หนึ่ง คือตอนนี้คือเข้ามาแบบว่าเรียกว่าสายนักแสดง
ครับ
เต็มตัวจริงๆจังๆเรามีเหตุตัวเองยังไงบ้าง
ครับ
เพราะว่ามันเราหลายหน้าที่อะเราหลายสาขามาก
โอ้มัน ใช่ครับผมก็จริงๆจริงรู้สึกว่ามันก็พอจัดการได้แหละครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำด้วยแหละทั้งโอเคเราเริ่มจากการเป็นนักร้องเนาะพอมีโอกาสได้เล่นละครทีวีจนมาละครเวทีนะตอนนี้เรารู้สึกว่ามันสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็พัฒนาศักยภาพของเราได้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รวมถึงมันทำให้เราสามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคตไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ยังคงแสดงลิเกอยู่ด้วยของที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็อีกหนึ่งหน้าที่คือต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยด้วยตอนนี้ก็เลยภาระหน้าที่ก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะแต่ก็จริงๆอยากจะขอบคุณผู้ใหญ่หรือทุกๆคนแหละที่คอยหยิบยื่นโอกาสมาให้โต้อยู่เสมออะไรเงี้ยทำให้เราสามารถต่อยอดชีวิตตัวเองได้ครับ
คุณมองว่าแบบเหมือนเราแบบในความเราคิวเราแน่นๆอย่างเงี้ย
ครับ
เรื่องลิเกอย่างเงี้ยเราดูห่างๆไปไหมหรือว่ามันเป็นช่วงที่คิวมันอาจจะแบบสลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
ใช่คือจริงๆมันก็ห่างไปด้วยเพราะว่ามันมีอีกหลายอย่างเหมือนกันที่เราต้องจัดการนะครับแต่ว่ามันก็พอดีด้วยครับเป็นช่วงที่มันไม่ใช่ช่วงหน้าที่มันลิเกของคณะเราแน่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่มีงานลิเกที่ไม่ได้ชนกับงานอื่นๆไม่ชนละครเวทีอะไรเงี้ยเราก็ยังไปแสดงอยู่ด้วยก็พยายามที่จะ manage ให้ทุกอย่างมันยังเดินต่อไปได้เลย
พอยกนายกยังได้เห็นหน้านะ
ยังเห็นหน้าคือแฟนคลับเขาก็ยังตามมาดูละครเวทีอะไรเงี้ยกันอยู่ใช่ครับ
สุดท้ายอยากจะขอบคุณเลยแฟนๆนะว่า เราขอเห็น support กันหนักมากกว่าจะมาถึงจุดนี้เนาะเพราะว่าผ่านมาเยอะมาก
ครับ ใช่ ก็จริงๆต้องบอกว่าการที่ต้องมาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเองหรือไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่หรือพี่ๆคนใดคนหนึ่งนะฮะ มันเกิดมาจากทุกๆส่วนแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือแฟนคลับด้วยแบบโต้มจะขอบคุณทุกครั้งที่มีโอกาสเลยที่มีแม่ๆพี่ๆป้าๆทุกคนคอย support โต้มมาตลอดตั้งแต่ day one เลยตั้งแต่แบบ Golden Song จนถึงทุกวันนี้เขายังตามกันแบบ 4-5 ปี 6 ปียังคอยติดตามแล้วก็ support ในทุกๆงานของโต้อะไรเงี้ยรวมถึง งานนี้ด้วยก็คือคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์โต้ก็เชื่อว่าแฟนๆทุกๆคนนะฮะก็ยัง support แล้วก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ดีใจที่เราก็จะสานต่อนะครับอนุรักษ์บทเพลงเหล่านี้ต่อไปด้วยอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับของโต้อีกครั้งหนึ่งที่สนับสนุนมาตลอดครับ
โอเคนะโอเคอ่ะต้องมองตรงเสิร์ฟ
ครับ
ขอภาพที่กล้องนี้นะคะ
ได้จ้า
สองนะ สองค่ะ
พี่แอน เสร็จแล้วนะ
แม่มาละ เจอสามเป้า
30 30
เอาแป๊บนึงเคาน์เตอร์สาม
ไอท็อปเนี่ยท็อปโดน
ไฟนี่นะไฟนี่นะ
นะโอเคอ่ะก็ฝั่งนี้นิดนึง โอ
ครับขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับ
เคนะทุกคนโอเคนะ ยืมเล็บหน้าด้วยนะ